ฉันดีใจ <chuckles> ดีใจแรงอีหลีจ้ะ ดีใจหลายหลายคุณครูมาคอมเมนต์จ้ะ ดีใจคัก <chuckles> อยากบอกว่าดีใจแรงจ้ะ แล้วก็ปลื้มคัก ปลื้มคักจ้ะ <chuckles> คุณครูเป็นคนที่ดันให้ประสบผลสำเร็จในหลายหลายอย่างจ้ะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนจ้ะ แล้วก็กิจกรรมเนาะจ้ะเนาะ รวมกระทั่งการขอทุนต่างต่างจ้ะ คุณครูเป็นคนผลักดันมาตลอด ที่บ้านยากจนเด้อจ้ะ บ้านของแม่น้องต้นข้าวยากจนจ้ะ แต่ว่าคนที่ดึงก็คือคุณครูจ้ะ ครูตีระนันท์จ้ะ จำเสมอเลยจ้ะ แต่ว่าแบบด้วยความลำบากเนาะ เราก็บ่ได้แบบไปข้องเกี่ยวกับการโรงเรียนอีกนะจ๊ะ แต่ว่านึกถึงเสมอเด้อจ้ะ นึกถึงคุณครูคนนี้เสมอจ้ะ แล้วก็ติดตามดูว่า เออ ครูไปสอนอยู่ไส จั่งใด ไปจั่งใดนะจ๊ะเนาะ จนมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ เห็นครูมาคอมเมนต์ เออ ก็อยากให้ครูมาคอมเมนต์เจ้าของบ้างจั่งซี้เนาะจ้ะ มื้อนี้มาแล้วจ้ะ ครูมาคอมเมนต์แล้วจ้ะ ให้ดาวนำจ้ะ บอกเลยว่าซึ้งคักจ้ะ ดีใจคักคักเลยจ้ะ บ่ได้แบบ ตอนครูโทรมาก็ยังดีใจเลยจ้ะ ยิ่งครูมาคอมเมนต์จั่งซี้แฮ่งแบบ โอ้ ดีใจคักจ้ะ ดีใจหลายหลายจ้ะ ดีใจหลายหลายจ้ะ <chuckles> ลูกศิษย์คนนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูจ้ะ ที่สนับสนุนแม้จะจบมาโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็แบบก็ยังติดตามกันตลอดเนาะจ้ะเนาะ พยายามติดตามคุณครูตลอดจ้ะ แล้วก็พอคุณครูจำได้คุณครูก็มาอวยพรจ้ะ มาอวยพรแล้วก็แนะนำเราหลายหลายอย่างเนาะจ้ะเนาะ มาโทรมาหาจ้ะ แบบซึ้งจ้ะ ปลื้มอีหลีจ้ะ บ่เคยดีใจอิหยังคักส่ำนี้มาก่อนจ้ะ ขอบคุณหลายหลายค่ะคุณครู ที่เป็นกำลังแรงใจให้ลูกศิษย์คนนี้ตั้งแต่เรียนจนถึงตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ